ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กลุ่มโรงเรียนคลองขุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 กลุ่มโรงเรียนคลองขุงมีพื้นที่ครอบคลุม2ตำบลคือตำบลคลองขุงและตำบลแม่ลาด ตั้งอยู่ในอำเภอคลองขุง จังหวัดกำแพงเพชร มีจำนวนโรงเรียนในกลุ่มทั้งสิ้น 8 โรงเรียน ดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านร้อยไร่ โรงเรียนบ้านมาบคล้า โรงเรียนบ้านห้วยน้อย โรงเรียนบ้านแม่ลาด โรงเรียนพิบูลวิทยาคาร โรงเรียนวัดพรหมประดิษฐ์ โรงเรียนบ้านถนนงามมิตรภาพที่ 27 โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี ปัจจุบันมีนายสมพงษ์แป้นพุทธเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถนนงามมิตรภาพที่ 27 เป็นประธานกลุ่มโรงเรียน ขอแนะนำข้อมูลพื้นฐานของแต่ละโรงเรียน ในกลุ่มโรงเรียนคลองขุงทั้ง 8 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนวัดพรหมประดิษฐ์ ปัจจุบันมีนายสุริยาปราณี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดพรหมประดิษฐ์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2477 โดยนายฟ้อนสุวรรณโชติ ศึกษาธิการอำเภอคลองขุง เริ่มแรกมีนักเรียนจำนวน 49 คน มีนายจำรัดบุญยกร เป็นครูใหญ่คนแรก เดิมตั้งชื่อว่า โรงเรียนบ้านคลองน้ำเย็น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2483 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาลวังแขม 2 จนมาในปีพุทธศักราช 2488 จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็น โรงเรียนวัดพรหมประดิษฐ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 151 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โรงเรียนวัดพรหมประดิษฐ์ มุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ให้มีทักษะการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ดำรงความเป็นไทย ใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม ลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี ปัจจุบันมีนายเมธี นาคบัณฑิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2508 ตั้งอยู่บ้านโค้งวิไล ตำบลคลองขุง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 271 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และมีคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงการส่งเสริมให้เป็นโรงเรียนที่สะอาด บรรยากาศดี มีอนามัย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านร้อยไร่ ปัจจุบันมีนางชุตินันท์ เลิศวิริยนนท์ เป็นรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร้อยไร่ โดยโรงเรียนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2513 ตั้งอยู่บ้านร้อยไร่ ตำบลคลองขลุง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 45 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 7 คน โรงเรียนบ้านร้อยไร่ เป็นโรงเรียนในโครงการพิเศษ ส่งเสริมการอ่าน เขียนภาษาไทย และในภาคเรียนนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศของกลุ่มในการแข่งขันทักษะภาษาไทย ของนักเรียนในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยรางวัลที่ชนะเลิศ ได้แก่ รายการคัดลายมือในช่วงชั้นที่ 1 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และรายการการเขียนเรียงความในช่วงชั้นที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนบ้านมาบคล้า ปัจจุบันมีนายยศวัฒน์ธนาเกียรติวิบูลย์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยโรงเรียนบ้านมาบคล้าก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านมาบคล้า ตำบลคลองขุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนบ้านมาบคล้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 45 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านมาบคล้ามีการจัดการเรียนการสอนโดยดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ วิชาการดี มีปัญญา ศรัทธาธรรม และนำความสุข โรงเรียนบ้านห้วยน้อย ปัจจุบันมีนางอัมพรอ่อนวัน ครูชำนาญการพิเศษ เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้อย คนที่สอง เปิดทำการเรียนการสอน ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2496 โดยเดิมทีใช้ศาลาวัดห้วยน้อย เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ต่อมาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2496 ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยโรงเรียนบ้านห้วยน้อย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษา 2 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านห้วยน้อย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 44 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คน โดยโรงเรียนบ้านห้วยน้อย ยังส่งเสริมกิจกรรม การอ่าน การเขียนมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน มีการจัดกิจกรรมการเขียนตามคำบอกในช่วงเวลากลางวันของทุกๆวัน ซึ่งนำวงคำศัพท์จากบัญชีคำศัพท์พื้นฐานมาจัดกิจกรรม และยังมีผลทดสอบระดับชาติ NT และ ONET สูงกว่าระดับประเทศ และอยู่ในระดับดีมาก มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง โรงเรียนบ้านแม่ลาด ปัจจุบันมีนางวิลาวัลย์มหาวงศ์เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ลาด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านแม่ลาด ตำบลแม่ลาด โดยโรงเรียนบ้านแม่ลาดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 39 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 6 คน โรงเรียนบ้านแม่ลาดได้จัดการเรียนการสอนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำภูมิปัญญา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาและมีความมุ่งมั่นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเป็นสถานศึกษาที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดีโรงเรียนบ้านถนนงาม มิตรภาพที่ 27 เดิมชื่อโรงเรียนบ้านถนนงาม ตั้งอยู่บ้านถนนงาม ตำบลคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2502 โดยอาศัยอาคารเรียนที่ศาลาการประเรียน วัดถนนงาม โดยมีนายเจียมศักดิ์โพเย็น เป็นครูใหญ่คนแรกเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2508 มูลนิธิมิตรภาพไทยอเมริกัน ร่วมกับประชาชนสร้างอาคารเรียนให้ขนาด 4 ห้องเรียน โดยได้รับบริจาคที่ดินจากนายบุญบัวรม จึงได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนบ้านถนนงามมิตรภาพที่ 27 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 110 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน ปัจจุบันมีนายสมพงษ์แป้นพุทธเย็นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านถนนงามมิตรภาพที่ 27 มุ่งจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความสุขกับการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม น้อมนำความพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด รักความเป็นไทย ภายใต้ร่มบารมี ใช้เทคโนโลยีสร้างงาน สืบสานดนตรีไทย และมีผลงานดีเด่นที่ปรากฏดังนี้ ผลงานทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ผลการทดสอบ NT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุด 10 อันดับแรกของเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับอนุบาล ได้รับตราพระราชทาน วิทยาศาสตร์น้อยประเทศ รอบ 3 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และประกวดความสามารถนักเรียนด้านดนตรีไทย ได้เหรียญทองของวงใหญ่ระดับชาติ โรงเรียนพิบูลวิทยาคาร ปัจจุบันมีนายวิทูลเหล่าทองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยโรงเรียนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านพิกุลทอง ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนพิบูลวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 76 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน โดยโรงเรียนพิบูลวิทยาคาร ได้จัดการเรียนการสอนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมสวย โรงเรียนงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ แต่งกายสะอาด มารยาทงาม ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อให้มีคุณลักษณะ และเกิดทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัด ผู้ปกครอง และชุมชน ทำให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานการศึกษา และมีทักษะเป็นที่ปรากฏดังนี้